สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับนวลคนหาเห็ดจ้ามื้อนี้พามาหาเห็ดจ้าพี่น้อง มาลุ้นมาชมกับสาวนวลจ้าว่าสิได้บ่ พี่น้อง มื้อนี้พามาบ้านย่าจ้ะบ้านป่า ป่าบ้านนาคำจ้ะ ไป ไปชมกันเลยจ้าว่าสิได้บ่ว้าวพี่น้อง เข้ามากับหมานจ้าพี่น้องมึง เห็ดระโงกสองไข่ จ้างามๆเลยจ้ะ อืมพี่น้อง อีกสามไข่จ้าพี่น้องอันนี้ระโงกเหลือง อืม งามๆเลยจ้ะ อุ้ย เหลืองงามค่ะ นี่ สี่ไข่ หนูเก็บแล้ว
เอาหรือบ่
<laughs> เอาละจ้ะ <laughs>
มันจอบนี่ได้กัน นี่แหละใครยังคือเอา
มันโมเมนไข่มันเด้อค่ะขามันใหญ่ๆแล้วก็ ดอกขาวๆมนๆ
นี่ใครใครกัน
มันอยู่ใกล้กันอยู่แต่ระโงกมันเป็นเห็ดสีเหลืองบัดนี้อันนั้นสีขาวมันบ่แม่นดอก
นี่ยังเห็นหลังโงกไงอยู่กัน
นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้อง นี่อีกดอกนึง อึ๊บ เห็ดผึ้งเขา เห็ดผึ้งอันนี้สิมักสิออกพร้อมกันกับเห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง ไปเฮาก็สิไปหากันเบิ่งนะคะ อีกดอกนึงจ้ะ พี่น้อง เห็ดผึ้งบักหว้าจ้ะ มันสิออกรสชาติขมค่ะอันนี้ เอาไปก้อยแซ่บคือกันคือจั่งเห็ดยูคาจ้ะพี่น้องนี่ อีกสองดอกจ้ะพี่น้อง อุ้ยออกหลายอีหลีว่ะ แต่เห็ดอันนี้มันขมเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักขมก็กินได้ อืม นี่งามอยู่เด้เนี่ย เห็ดนกยูงจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งนกยูง อู้นี่มันมีดอกหน่อยนั่น ปลูกข้างในก่อนนี่พี่น้องงามเลย ผึ้งขมพี่น้องแนมเห็นบ่จ้ะ ผึ้งขม พี่น้อง เห็ดผึ้งขมล่ะจ้ะบ่แม่นเห็ดผึ้งขาวดอก แต่มัน เกิดใต้อุ้มไม้มันเลยสีงามแน่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้องมาแล้วจ้า ระโงกขาว หาดอกเลี้ยงกันเลยจ้า เดี๋ยวไปเก็บนำกันจ้า มาจ้าพี่น้อง ระโงกขาวเฮา อุ้ย งามๆเลยจ้ะ สามดอกแรก โอ้ดอกไง เห็ดหลังเขียวจ้ะพี่น้อง ดอกเดียวจนโตน เห็ดผึ้งขมพี่น้องเป็นจุ่มเลยจ้ะ ออกหลายเลย พี่น้องจ้า <laughs> สามดอกจ้ะมูนี่ <laughs> สามดอกงามๆ เห็ดผึ้งซาดจ้ะพี่น้อง อ้าพี่น้องดงมัน มา มา นี่แต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง อืม นี่ มา นี่ทางพี่ก็มีพี่น้องทางพี่ นี่ นะ อุ้ยต้นน้ำด้วยพี่น้อง ระวังเด้อต้นน้ำ บอกเจ้าของเนี่ย บอกเจ้าของระวังเด้อ อืม ข้างพี่ เห็นบ่ เอ๊ะ พออีกสองไข่จ้ะพี่น้อง เอ้ย ย่างมาพอข้างทางพี่น้อง นี่จ้ะไข่นึง เออเห็ดระโงก มันมัน จ้ะ เห็ดผึ้งนกยูงจ้า <laughs> ขึ้นกุกใหม่ พี่น้องเอ็ดไข่โพน ยังเหลือให้เก็บอยู่จ้ะ งามแฮง อืมหมานแล้วจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่โพนดอกงาม ขาวเดียวจ้ะพี่น้อง หลายอยู่จ้ะองค์นี้องค์เฒ่าก็มี อันนี้อะไรปะ องค์เฒ่า นี่จ้ะ อืม ดอกชุ่มๆหน่อยๆก็มีจ้ะพี่น้องนี่นี่ อืม อืม จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ นี่จ้ะผลงาน ได้หลายอยู่จ้ะเห็ดผึ้งซาดเห็ดผึ้งบักวาขมๆนี่จ้ะ เห็ดขาวดินเห็ดไข่โพนพี่น้องแล้วก็มีเห็ดระโงกจ้ะ มีข้างใต้กระตาจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้นวลคนหาเห็ดแหน่เด้อจ้าเป็นกำลังใจให้นวลกับต่อเฮ็ดคลิปต่อไปจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย